ว่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือหรือเปล่า วิวมุมสูง นี่มากันได้ใจมานครับ
งาม หมานแม่
เจอดงแล้วเจอดงแล้ว โอ้ โอ้ ผลงานครับ จัดทีมจะไปหาเห็ดกันอีกแล้วเนาะ
เจ้าสวัสดีเจ้า
ครับ
วันนี้ทีมอู้ใจจะไปซ่อเห็ดดอยอีกดอยหนึ่ง
เอ๊ะ เอ๊ะน้าใจมาแล้ว
อันนี้จะโพสดอยอินกันอะ
ดอยอินเจ้า
ดอยอิน
ดอยอินนะ
นี่อู้ใจคนเก่งก็ว่าได้เก่าได้กี่ลิตรน่ะ
สวัสดีครับ
แต่ว่าได้ลิตรเกิงอะเจ้าประมาณลิตรเกิง
เก่งเก่ง
โอ้ลิตรเกิง
ข่าวเข้าหูเราก็อยากไปมีสวนนะใจนะปลูกทุกอย่าง
ครับ นี่ส่วนอีกจุดหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเรา ไปลุ้นกัน
มาลุ้นหน้างานว่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือหรือเปล่านะ นี่แม่พรก็มาด้วยเนี่ย
พรไฟฟุตตี้
แม่พรก็แข็งแรงกันเนี่ย
โอ้มี
ไม่ได้กินเนี่ยร้านหน้าก็มีที่หมดเห็นไหม
มีสวนพึ่ง น้ำก็มีโต๊ะก็มี
คนพึ่งแต่ว่าไปแล้วนะ
อันนี้ออกไปหมดแล้วเนาะ
บ้านพึ่งเอาออกแล้ว
ครับ
อันตรายเนาะ
ละนี่เอาออก
ออกไปหมดแล้วนี่ถ้าออกจะเป็นรูโบเบ้เลย
เจ้า มันเป็นพึ่งป่าเฮามาเลี้ยงจ้ะ
อ่ะ เริ่มเข้าสู่ทางชันละ
ชันนิดนึง ไม้มาเราจะได้เท่าไหร่เรามาติดตาม เราก็บอกฮู้จะเจอก่อนแต่อู้ใจนี่ตาดีเนอะ
<laughs>
แต่ว่าลืมแว่นตานะ
เพราะว่าลืมมันตาไปเจ้า
ใครไม่
ขนาดลืมไม่ตายได้ลิตรครึ่งนะ
โอ้
ไม่ธรรมดานะเนี่ย ว้าว โอ้ ชัน
ชันชัน
ชันแต่ข้างบนจะเป็นไม่ค่อยชันละ ไปออกกำลังกาย
โอ้โห
ไปทุ่งนา
โอ้
นะมีน้ำอ่ะ
วิวมุมสูง
อืม
ทุ่งนาเขียวขจี ครับ
หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่หน่อไม้ที่อร่อย
อร่อย
อืม ไหนว่าไม่สูงไง
ตั้งใจว่าทางชิวๆเห็นฝ้า
ไม่ชิวแล้ว
เห็นฝ้าตรงบนเหรอ ประมาณ หกร้อยเมตร
ครับ ดอยไหนๆชันหมดนะครับ
ทดสอบสอบอยู่บนดอยสูง
ไม่มีคำว่าชิวนะครับ
นี่ปะชิวจ้ะ
ชัน โอ้โห
พ่อแม่เขาจะบอกว่า
โอ้โห
เริ่มปฏิบัติการ
ครับ
เฮ้ย
อุปกรณ์ใครไม่ได้งง ต้องเตรียมนะ
ตาดี
ครับก็จะเริ่ม ขูดตามพื้น
ถ้าเจอโม่งมันนะ เป็นซับเลยอะ
เออนี่นี่ละ
อ่าเจอแล้วเจอแล้ว
นี่นี่นี่เอา
โอ้
ว้า
มันมันมันเอาเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาถุงยางใส่
ใจใหญ่ขนาดอู้นี่
โอ้ลูกใหญ่
นี่ไปใกล้ๆหน่อย ว้าย
เอามาที่นี่แหละ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ครับ
โอ้เนี่ย เอาไปพุ่นแล้วนะ
นี่มากันได้ใจหมานครับ
งาม มานแม่
มาเตรียมกับโมนี่
เจอแล้ว
อู้
อ่าใช้ได้ใช้ได้
ใส่ถุงนี่ก่อน
โอ้โห
อ๋อเอาถุงน้ำมันกัน
ครับ ได้แล้ว
มันแบบดำดีเนาะ
น่าใจหมานมากถึงว่าวันก่อนได้ลิตรครึ่ง
ก็ไป
ครั้งที่แล้วเราไปหาที่บ้านอื่นเนาะ
จะออกก็มีเอาเตรียมมา
ดอกนี่สวยมากเลยนะ
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว สี
เพิ่งเริ่มออกนะครับ โอ้ น่าใจส่งสัญญาณว่าเจอไข่จันแล้วครับ ไหนเอ่ย
ไข่สักกะจันที่ไข่สักกะจัน
อ๋อ
เจอเจอเห็ดถอบ
กินได้กันอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คือพาไปล่าง
โอ้ไข่จักรจัน
โอ้ได้ตัวเดียว
ก็ตัวเดียวอยู่
มีนักกันอ่ะ
เจอไข่จักรจันหน่อย ฤดูกาลเนาะ อ่ะคุณยัง เกมไปแล้วหนึ่ง
เคาะล่ำเคาะเหลือ กำลังได้สามแกนของน้าใจเขาเนี่ย
ครับ
อวสานงองของเรา
<laughs> ไม้เปื่อยละ โอ้เจอดอกอาว โอ้ เจอแล้วครับนะใจ
เจอกำลังเจอนี่
โอ้นี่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 
โอ้
นี่กำลังกำลังกำลัง
นี่
ป้าเก็บให้น้าใจคะแนนเก็บให้
อ่ะเขาเนี่ยคะแนนเก็บ
เอางองเขาไปละ
<laughs>
ใจดีกว่าหนึ่งเมตร
ครับ สอง
สองเมตร ไหนแฮมบอเบีย
โอ้เจอแล้วนะใจหมาน <laughs> นะใจหมานอยู่คนเดียว นี่
ก็เลย
โอ้
ช้อนเงียบนี่ได้แก่
อ่ะเนี่ย อือ
เม็ดกำลังดีเจ้า
ครับ ใจส่งสัญญาณอีกแล้ว
โอ้
นี่เอ้ย
เห็นบัลเล่นเลยดูที่
ครับโอ้เจอแล้วเจอแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มีเรื่อยๆ
ซูมดูใกล้ๆก่อน อ่ะ
หนึ่ง
ครับ
แตกละอันนั้นน่ะ เอา
อืม นี่คุยเขียวคุยเขียว้โอ้ลูกนี้สวย
โอ หนึ่งแกน สองแกนห้าเป็นหมูสักคำเนาะ
อืม สวยสวย ลูกเริ่มโตละ
เนี่ยกี่เดือนแต่แกสามวันเนาะ
มาดูแม่พร เงียบๆแต่ได้ <laughs> เล่นหน้ากับแม่
เดียว
โอ้ ขอดูนะครับนี่พอได้พอได้แม่ครับ ครับ
กำลังอยู่เนาะ
แม่งเริ่ม <laughs> อ้าวคุณยังเจอเฉย
เขี่ยไปเขี่ยมาก็เจอ
ไหนเอ่ย
นี่ไง
โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ย
อือหือ
โอ้โหเป็นความภูมิใจ
เม็ดแรกของวันนี้นะครับ
งอเขากับบะหมี่เจ้า
เก็บก่อนเก็บก่อน
เออ
<laughs> ความภูมิใจนะครับเม็ดแรกนะ นอกนั้นเก็บให้น่าใจ <laughs> ครับ
เพราะพอ
โอ้ ใจ ดงหรือเปล่าเนี่ย
งานมีละ
โอ้
สามแกน
มันโผล่มาจากดินอย่างนี้เลยเนาะ ว้าว ครับ นู่นนู่นนู่น ห้า โอ้ตรงนี้เยอะเนาะ โผล่มาจากดินอย่างนี้เลยนะครับ
หกแกน
อ่ะเก็บก่อน ครับ
แก่น
ครับ ตรงนี้หกลูกนะ อีกแล้วครับนะใจนี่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 โผล่อย่างนี้นะ ได้แล้วครับ โอ้นู่นนู่นนู่นลูกลูกโตนะใจโอ้ เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้อีกแล้วอีกแล้วนี่
นี่ละ
นี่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  ต้องแบบ ใช้ความพยายามนิดนึงนะจ๊ะเนาะ อ่าเจอแล้วนี่ โอ้อีกแล้ว หลบสายตาได้ยังไง
เนี่ย
นู่นอีก โอ้เยอะนะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ใจหมานครับ โอ้โห
สองแกน
เจอดงแล้วเจอดงแล้ว อืม ตรงนี้เยอะนะจ๊ะเนาะ
เพราะว่ามา มาถึงหลุมนี่แต่ละบนนี่ไม่ได้ขึ้นเลย
ครับ
โอ้นะเบียร์นะ
โอ้อีกแล้วอีกแล้ว นี่
ขึ้นบนเนี่ยจะมีหลาย
ครับ เอาแล้วเอาแล้ว งองนี่ห้ามขาดเด็ดขาดนะ อุปกรณ์ หลัก
มันต้องมี
อ๋ออีกแล้ว แย่งฝั่งนี้เยอะนะ นี่ อือฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะเป็นสิบเลยเนี่ย โอ้โห ดู ตรงนี้เยอะแถวนี้เยอะครับ
โอ้แม่นให้
เอาแล้วเอาแล้ว
ตั้งเป้าใหม่
อันนี้อันนี้หมายใหม่เลยเนี่ย เปิดแป๊บเดียวเนี่ย ดู อ่ะเจอแล้ว โอ้ยยัง เรามาเปรียบเทียบกันน่าใจเจอแป๊บเดียวนี่ดูดูถุง แล้วดูของคุณแย่ง เอามาเทียบมาสิ <laughs> คนละเรื่องเลยนะ
อันนี้ใจก็พูดนี่ได้ป้อกัน
ครับแล้วก็อันนี้แป๊บเดียวเมื่อกี้นี่ครับ
อืม
ดงเดียวนี่
ไอพรกับนี่ของเขาอะน่ะได้วะ
ตัวเนี้ยนะ
โอ้
ตัวเนี้ย
โหเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่
ถ้าถ้าเราแบบปะ
เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่
ถ้าเราแบบมาว้าวเจ๊
นี่ สวยสวย
เป็นไงคะ
ครับ
อืม
นี่
อืมเป็นเนอะช่วยชมบน้
โอ สวย
เห็ดถอบเต้งๆเลย
อ่ะ เก็บไปที่ระทึก
อือหือโหม่วนเนาะต้นนี้นะ
ใหญ่นะเนี่ย ตรงนี้เยอะครับ
แต่ว่าบนนี่ไม่ได้ขึ้นเลย
ท่าน
ห้าเปียง
อันนี้เพราะฉะนั้นก็คือที่นี่หมายใหม่ครับ เอาละ และแล้วก็เจอดงจะได้ ดงเห็ดถอบดอยอิน
ที่ไปติดตามยายพรก็ได้สี่ห้าเมตร
ครับอันนี้เป็นสิบกว่าแล้วเนี่ยสิบกว่ายี่สิบแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ย แน่นแน่น
อืมใหญ่มากนะ
เล็กๆโอ้มันใหญ่แล้วนะเนี่ยมันผูกกันเธอก็แก่แล้วกันเนี่ย ไม่ต้องฝั่งมาให้น้องเข้าใจ
ตรงนี้ไม้ใหม่ไม้ใหม่
ให้น้องให้น้องน้องสองแกน
อ่ะ
แล้วเรา
อ่ะเจออีกแล้วโอ้
โอ้ขึ้นมากันน่ะ
โอ้ อันนี้เยอะครับ
มันปื้นใบไม้นะ
มองไม่พอเรามารวมกันรวมตัวกันตรงนี้มา ดงแหละนี่ถือว่าดงแล้วเนี่ย
โอ้นิ่มแกน
นั่น อันนี้ดง ว้าว
แข็งหน่อย
เอาแล้วเอาแล้ว
ถ้ามันแข็งแข็งเลย
ต้องมีงองนะจ๊ะ
ไปเจอมันก็เจอเรื่อยๆไม่น่าเชื่อ โผล่มาจาก ดินจากหินนี่นี่ครับ นู่น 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 โอ้ เยอะแน่ๆนะใจ นู่นนู่นอีกนู่นอีกโอ้โห เยอะเยอะ
หนึ่งสองสามสี่
ตัวเลย ว้าว ครับ โอ้ ถ้าเจออย่างนี้ก็เพลินๆเนาะไม่เหนื่อย
แม่น มันไหลมาตามมาหินเฮ้ย
นี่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  มันโผล่มาแบบนี้เลย
โอ้ยเอาตาเขาอย่างมาหัน
อืม
แม่ก็น่าทำอันอ่ะ
นู่นในเห็นแก่นเลยตะแก
แต่ทำไมตาดีจังเลยนะ
ตะกี้ไหนนี่ หายใจไปละ
หายไปไหน
ทิ้งมาตรงนี้เหรอนี่ไหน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 เบสนะ
หายไปนู่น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 
ข้างดูแต่มันแห่มาหิน
โอ้โห เพลินเลยครับ มันพรางตามากเลยเนาะ
อืม
โอ
นี่มันเหมือนหินเลยอ่ะเออ
้
มันพรางตาน่ะเห็นไหม
นี่ นี่
นี่
นี่
หมดซีดวัยรุ่น
อ่า
โอ้โหเป็นเรานี่ดูไม่ออกเนี่ย
วัยรุ่นอย่างเรา
วัยรุ่น
นี่นี่
ขาวจั่วเหมือนหินเลย
ครับ
นี่เป็นแมงมากเลย
ว้าว
เราปอกกันจะได้ดูแบบ
ดูดูดูเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วนี่มารวมกันโอ้ดู
โอ้ตึงรีดละ
ทำเป็นเล่นไป
หน้าไม่ยังมาเหมือนมาหิน
<laughs> นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
นั่งเลยหิน
นี่ คล้ายๆหินจริงด้วยครับ
ว้ายเหมือนมาหินเต้นล้อแม่
อ๋อ นะครับโอ้ อันใหญ่
ยังใหญ่นะ
โอ้
กองพวก
อันใหญ่อันใหญ่ อะไรครับแม่ อืม
อันใหญ่
โอ
ติด้กัน
เดี๋ยวแม่เป็นนึงนะเขาดูอ๋อไปดูละ ครับโอ้ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะเจอแล้วเจอแล้วนี่
วันนี้เห็นแผลนะ
นั่นนั่นนั่นอยู่ในซอกหิน ครับ โอ้โห
สองเม็ด
โอ้เอาแล้วเอาแล้วเหมือนจะไม่มีแต่มีนะครับตอนนี้ก็ สะสมให้ได้เยอะที่สุด ไปครึ่งลิตรละ เยอะนะเนี่ย
เนี่ยนะ นั่นน่ะอู้แม่เบียร์
โอ้เจอแล้วนี่
อืมต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนหรือต้องค่อยๆหา
ครับ
อย่ารีบอย่ารีบ
พ่ออย่าหาเนาะ อ่ะ
ไม้กายสิทธิ์ก็เจอ
ชั่วโมงนี้ ต้องตื่นเต้นกับครัวคนนี้หน่อยเพราะว่า รั้งท้ายเพื่อนเลยนี่เจอจนได้
นี่สองแก่น
เออไม่ใจท่านเจอแกนใหญ่นี่
โอ้
คุณหายใจ
อ่ะ ไปดูน้าใจต่อนู่นนู่นนู่น แต่ละคนเริ่ม top form ละ ลูกใหญ่ครับน้าใจ สีสวยเลย
ยังค่อย
นี่อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ไหม นี่ใจ
อ๋อนั่นหิน
เบียร์
อ่ะนี่นี่ตาไม่ดีละอ่ะขอดูอีกทีหนึ่ง ครับ
มันอยู่
เช่นน้อยนี่เสีย
มันอยู่จอกมาหินนี่
นวล ต้องอากาศแข็ง
นี่นี่ละอยู่ในจอกนี่แหมสองแกน
โอ
นู่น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 ้
อืม
ปาดมงนี่หลายๆเขียน มันออกยากนะนะนะ
หมาน อ่ะตัวหนึ่งนะ
จอกนะปลาคูนี่แหมเป็นสอง
นู่นนู่นนู่น
นี่สองแก่นเดี๋ยว
แกน
โอ้
ห้องน้อยๆนี่ก็ได้ว่ะเพราะใจอ่ะ
แม่นห้องน้อยๆก็มีแบบนี้เห็นไหม
ท่าน
นั่นนั่นนั่น
ตาเขาบดีล่อ
เห็นก็
มันกลมกลืนกับก้อนหินน่ะ
นี่เห็นไหม นี่นี่นี่
ให้จะ
เราตาไม่ดีเหลือเกิน เห็นไหม พอรวมกันแล้วดูเยอะมาก
โอ้ต้องเปลี่ยนแต่เหรอเปลี่ยน
ครับ
ค่อยๆเซาะไป
เจออีกแล้ว
ปุ่นปุ่นโดงไอ้ใจปุ่นอันนี้แม่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าซ้ำสี่เม็ดกันนี่
นี
อ่ะคุณเอง
่ อ่ะไปหาในใจปุ่นสี่เม็ด
อ่ะไปดูที่แม่ใจก่อน
นี่โดละ
โอ
นั่น
้
ว้าว
เม็ดยักษ์เม็ดยักษ์
เอาแล้วนี่แหละ
โดเป็นใจขนาดเลยนะ
ยิ่งหายิ่งเจอครับ
นี่โอ้นี่ก็มีนะ
อืม
โอ้ดงดงดง
โด
โอ้โห
มอน่ะ อ๋อไอ้มันอยู่ตำนี่แม่นี่ตำศอกไปหินนะ
อ่ะเอาไม่พอมารวมตัวกันตรงนี้
หมดธรรมดาเนอะ
ครับ
ธรรมดาหน่อยนะ
ห้องน้อยๆนี่นะเขาข้ามไปหลายห้องละ
ว้าว
ถ้ามันออกมันจะออกเป็นเส้นเป็นสาย นี
เอา
่
นี่นี่เจอแล้ว
ตาดีแล้วเด้อ
เฮ้ยเริ่ม ชินละ
หมานละหมาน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 
เริ่มหมาละ
น่ะ
ว้าว นี่แหละถ้าหาได้มันจะหายเหนื่อย ถ้าถ้าเจอยิ่งหายเหนื่อยครับ
พอ หมดละ ปีกว่ะใจเดี๋ยวว่าปีกกี่โมง
ว่าไป
สองโมง
โอ้โห
ไปบงไปเลยนะ
โอ้เดี๋ยวแพ้
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ว่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปบงไป
โอ้นี่
โอ
อืม้นี่นะ วันนี้หน้าหอเข้ามาด้วยนะ
อืม
เข้า
ยิงยาวกะ
ครับ
นะ
นี่แหละนี่แหละ เอาแล้ว
นี่ ปักหมวน
โอ้โห
เนี่ยละ
ของจริงของจริงอะ
สอง นี่นี่ตัวอย่างมัน
ได้ละได้ละ
ข้ามไปได้อย่างไร
ข้ามไปก็ข้ามมาเนี่ย ครับ
ข้ามได้หมด
โอ้โห เยอะแล้วเยอะแล้วนี่ใจ ไม่ธรรมดาละ โอ้นี่
แต่มันเนียนมากเลยนะ
เพลินละเพลินแล้วครับ เครื่องติดละ
ต้องไปไกล วนแบบเนี้ย
เครื่องติดแล้วนะครับโอ้โห ข้ามไปได้ยังไงเนี่ย อ่ะ
สองแก่น
แต่ว่าเริ่มไซส์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเริ่มโต
นะ
อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
อืม โอ้ต้องงงเลยมีปื้น
มันก็ไม่งง
โอ้
เอาแล้ว Beerทริปเจอเม็ดแรกในวันนี้ <laughs> นี่
นี่แม่ที่สอง
อ่ะเม็ดที่สอง โอ้
จำไว้เป็น กวนถุง นี่แม่ที่สาม
โอ้ เอา แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อันเน่ากับเอา
ครับ
เน่าขนาดเนี่ย
ไม่แน่ใจ
แตกละ
นะครับอือเอาอันนี้แตกแล้ว
บีพอ เออเสียดาย
นี่แตกแล้วเสียดายอ่ะ นี่
ดูได้เม็ดเดียวเจ้านี่ของเอี้ยง
<laughs> โหตามหินนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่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 โอ้
ฮัลโหล สองเม็ด
Beerทริป Beerทริป นี่
ระวังที่ดิน
อ่ะเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่อยู่จำแห่มาหิน
อืม
ตื้นมาหินมันเหมือนมาหิน
กลมกลืนนะนะใจเนาะ
กลมกลืนขนาดเลย
เออเนี่ยสำปืนอีกเราเปลี่ยนอ่ะเข้า
นั่นน่ะโอ้
อ๋อนั่นละตัวอันนี้มันแตกกะ
เนี่ย
นี่นี่นี่
เนี่ย
โอ้
เนี่ยเบียร์
ว้าว
น่าอยู่จำปืนมาหินเนี่ย
จะขาวเนี่ยนะ
ดูดู
ขาวแตกนะ
แบบนี้ได้นะจ๊ะนี่นี่นี่อันนี้ขาว
มันจะขาวอย่างนี้เลยนะ
อันนี้ได้นะจ๊ะเนาะ
เสียดายทุก
สี่ห้าแกน
อู้
มันจะขาวที่
หนึ่งสองสามสี่
ดงดงดง มา
แม่มันอยู่ปืนมาหินเด้อ
โคไปฮอน
มาแม่มา
จะพูดพูด
จำปืน
มามา
นี่นะโอ้นะพูดใส่มันนะ
มาหินนี่
โอ้นี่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 
แตกนะ
ได้
เอาแตกมันเป็นล่าง
ครับ มาไม่พอแล้วพี่ เอาแล้วเอาแล้ว ใช้ได้ใช้ได้
เอาไปก่อน
สิ่งที่เรามองข้ามนะครับมันอยู่โซน หินนะครับในวันนี้ที่เราเจอนะครับที่เยอะๆนะ คล้ายๆหินนะแม่เนาะ
มันเหมือนหิน
<laughs> อะไรครับ อันนี้จอมปลวกแล้วก็น่าใจได้อีกแล้ว นะครับ
นวัตการเห็ดถอบนี่
แล้วมันจะแตกกับครบเลยหันหัน
อ๋ออันนี้คือตอนที่ยังไม่ได้ขูดเนาะ
มันอยู่ในดิน
ดินจะ
ว้ายใหญ่แตะใจ
โอ้
โอ
นี่แฮมแกน้
ดินจะคุมแบบนี้เนาะ แล้วเราก็คุยเขี่ย
เปิ้งมหานะ
โอ้เนี่ยนี่แฮมแกนนะ
ถึงจะเจอใช่อ๋อ
โอ้นี่แฮมสองแกนนะ
โอ้
โอ้
โอ้น่าใจหมานมากเลยวันนี้
มาเมื่อไหร่
โอ้เนี่ยละเนี่ย
เนี่ยลูกพ่อ
โอ้ โอ้อันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่
ใหญ่ขนาดเลย
โอ้ยเต้ว่าใครหานเลยก็
อือหือ
ปาดใหญ่สุดแล้วเนี่ยเอาห้อมกันในมือ
ใหญ่ขนาดเลย
อ่าลงกันลงกัน
โอ้นี่นะ
โอ้
เต็มไม้เต็มมือเลยแม่โมงเดียว
อะ
แม่ไม่อยู่แต่มาหินนี่ตั้งเรียบๆบะมีเฮ้ยตรงนี้ ถ้าบะหินนี่มันสน
ว้าว อันนี้ใหญ่นะเนี่ย ใช่แล้วใช่แล้วนี่ โอ้โห หมดจะเจอก็เจอต่อเนื่องครับ
แม่น
อืม
กี่ชมนกชมไม้จะเหมือน
ครับ เอาแล้วเอาแล้วอ่ะ
นี่อยู่แต่มาหินนะต้องตาดีเต้ๆนั่นแหละ
เริ่มเพลินละเริ่มเพลินละ
หินก็ขาวนะฮะ
โอ้ นี่นี่คุณเอี้ยงนี่ใช่ไหมเนี่ย ใช่มั้ง อ่าใช่แล้วโอ้โหเห็นไหม
โอ้ มีงงด้วย
โอ้ Beerทริปหมานแล้วครับ อ่ะ
อืมงงน่ะ
เห็นหน้าเจอแล้วนะเห็นไหม
นี่
ว้าว
อ่อนอยู่ โอ้มันอยู่ปื้นมาหินก็นะแนมเห็นเป็นไง
โอ้โห เคลียร์เคลียร์
ข้าวเคลียร์กะ
ใช่
อยู่แต่ปื้นมาหินเด้อ
ครับ
นี่ใหญ่แต่ยังวะนะ
เอาแล้วเอาแล้ว นี่ เจออีกแล้ว
เนี่ยโอ้
แข็งไง
มาหิน เหมือนมาหินค่ะ
นี่อันใหญ่ใหญ่นี่
เห็นที่เพื่อนมาหิน
อ่ะ เคลียร์เคลียร์อีกเคลียร์อีก ยังไงมันจะอยู่แบบนี้ครับเห็นไหม ว้าวโผล่ไหมเห็นบ้าง
บางอันก็อยู่ปื้นหิน
ใช่บานก็อยู่พื้นนะครับ
เคลียร์ก้อนหิน
อ่ะ คุยไปเรื่อยๆ
อยู่ตำหินมาแห้ง
นี่อีกนี่อีกนี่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 
สองแกนนี่นี่เบี้ย เบี้ยนี่นี่
โอ้ อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งนี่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  ว้าว ครับ นี่นี่อีกลูกอีกลูกหนึ่ง โอ้
โอ้
ว้าว เจอแล้วเจอแล้ว เพลินครับเพลิน เพลินครับเพลินอ่ะ
นั่นหมีละ
อ่ะโซนนี่แหละโซนนี่แหละ นี่นะใจ mission complete
โอ้ นี่รีดใหญ่เลยเนี่ย
ได้เป็นลิตรแล้วโอ้โห สุดสุด
งามงามเลยค่ะ
อันนี้คือของจริงนะไม่ได้ซื้ออะไร
โอเค
หาเองจากป่า
ไม่ได้เตรียมมาเฟกเลย
ใช่ ไม่ยังมีของฝาก ของฝากคนนี้ยัง
เออ
ดู
งัวหันมาค่ะหัน เอากบ
<laughs>
โอ้ยใจได้หนึ่งลิตรแล้วสำเร็จ
อ่ะปล่อยตามธรรมชาติ เลย โอ้โหนี่ผลงานครับ เยอะมาก อ่ะวันนี้ทิ้งทวน เจออยู่ใช่ไหมโอ้โห เม็ดโตโต อืม
มันยังอยู่แต่มาหินก็
นี่ พักยกกินข้าวกลางป่าเนาะ ครับ
ปิ้งกับน้ำพริก ปลากอกเขาห่อ้เดียวสองคนเนาะ
โอ หมูปิ้งนะใจน่ากินมากหมูทอดเหรอ
คือใจ หมูปิ้ง
หมูปิ้งแล้วก็น้ำพริกมะกอก ครับอืม
ใจไปแล้วใจเดี๋ยวขอไปลืมบนนี่กำ
แล้วก็กินกับข้าวกำข้าวเหนียวกำ นะ มื้อกลางวันของเรานะครับ
นะเลี้ยง
ว้าว
ข้าว
กินข้าวด้วยกัน อร่อยอ่ะ
อืม กระดูกไหม อืม ล้วนเลยอะ
ไม่พอหาต่อ <laughs>